อีกหนึ่งโบนัสสุดเซอร์ไพรส์ที่พี่ก้องปิยะผู้จัดละครตราบฟ้ามีตะวันชวนทีมนักแสดงนำโดยพระนางหมากเก้าปั้นจันหลิงหลิงฟลอยพราวฟ้าถ่าย เอ็ม วี เพลงประกอบละครช่วยกลับมากวนหัวใจร้องโดยหนุ่ม Nwn .T พร้อมท่าเต้นน่ารักน่ารักที่แฟนๆดูครั้งเดียวก็เต้นตามได้แถมบรรยากาศสุดฟินหกนักแสดงน่ารักสดใสริมทะเลบางแสนเพลงเพราะติดหู เอ็ม วี ก็ติดตามาดูของจริงพร้อมกันในงานแถลงข่าวเปิดตัวละครตราบฟ้ามีตะวันวันจันทร์นี้ที่เซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ
ช่วยกลับมากวนหัวใจ ได้ไหมเธอก็อยากจะเจออะไรที่ทำให้ใจฉันไม่เหงาไป กลับมาทำให้ฉันได้โกรธจะโทษเธอให้สาใจ ช่วยกลับมากวนหัวใจ อีกสักทีอยากจะมีสักคนที่ทำให้ฉันวุ่นวายมาทะเลาะกันอีกมาอ่อนวอนให้ฉันอภัยอีกครั้งหนึ่ง
ช่วยกลับมากวนหัวใจค่ะ
พร้อมท่าน่ารักน่ารักจากพวกเราครับผมอิจฉาเหมือนกันที่เขาเต้นได้อะ
เป็นพรสวรรค์
เออจริงเราสายพลิ้วไปเรื่อยๆ
น่ามั่นใจก่อน
เออทำให้นึกถึงเมื่อประมาณ สิบสาม ปีก่อนใน Nice to meet you ปั้นเนี่ยซ้อมมันตลอด
โกหกเมื่อกี้ขึ้นรถบอกว่า ไม่ได้ซ้อมเลยอ่ะ
ท่ามันไม่ได้ยากใช้แบบ feeling น่ารักน่ารัก
เมื่อกี้แอบเห็นของพี่ฟลอยค่ะ เฮ้ยทำไมเต้นได้ขนาดนี้คิดว่าคนดูไม่น่าจะผิดหวังบับไว้ก่อนเนี่ย
ผมก็เต้นไปตามที่เขาสอนมา คือเราเป็นคนชื่นชอบในการเต้นไงเป็นอีกหนึ่งโบนัสที่แฟนๆละครน่าจะได้ติดตามกันแล้วก็ผมเชื่อว่าใครได้ดู เอ็ม วี เพลงนี้แล้วเนี่ยผมว่าจะต้องเต้นตามไปกันพร้อมๆกันแน่นอนสองพฤศจิกายนนี้ได้ดูกันทั่วประเทศแน่นอนครับ